สวัสดีค่ะนักเรียนคุณครูชื่อคุณครูนารีดังดีนะคะ ชื่อเล่นชื่อครูแหม่มหรือจะเรียกคุณครูนารีโกะก็ได้นะคะ สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน รหัสวิชาว22101 สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ตั้งแต่ห้อง 3 ถึงห้อง 5 ค่ะ ที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันนะคะ เรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้มีอยู่ 2 ข้อค่ะ ข้อที่ 1 สามารถอธิบายความหมายของการกำจัดของเสียได้ ข้อที่ 2 อธิบายวิธีการกำจัดของเสียทางไตได้ กระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นในร่างกายของมนุษย์เรานะคะ นอกจากจะให้สิ่งที่เป็นประโยชน์กับร่างกายเราแล้ว ก็ยังให้สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กับร่างกายด้วยนะคะ ซึ่งเราเรียกว่าของเสียนั่นเองค่ะของเสียที่เกิดในร่างกายมนุษย์เรานะคะ จะอยู่ในรูปแบบของของเหลวของแข็งแล้วก็ก๊าซนะคะ บางอย่างก็เป็นพิษกับร่างกายเราค่ะ ดังนั้นร่างกายของมนุษย์เรานะคะ จึงจำเป็นจะต้องมีการกำจัดออกจากนอกร่างกายเราค่ะ ซึ่งการกำจัดของเสียออกจากร่างกายมนุษย์นะคะ สามารถทำได้หลายทางนะคะ อย่างเช่น ทางไต ทางผิวหนัง ทางปอด แล้วก็ทางลำไส้ใหญ่ค่ะ ค่ะสำหรับการกำจัดของเสียทางไตนะคะ ไตภาษาอังกฤษก็คือคำว่า kidney ค่ะทำหน้าที่กำจัดของเสียในรูปของน้ำปัสสาวะนะคะ ไตเราเนี่ยจะมีอยู่สองข้างนะคะ มีลักษณะคล้ายกับเมล็ดถั่วดำนะคะ อยู่บริเวณช่องท้องนะคะ ด้านหลังสองข้างใกล้กับกระดูกสันหลังอยู่ระดับเอวค่ะ มีขนาดความยาว 10 เซนติเมตรนะคะ กว้าง 6 เซนติเมตร แล้วก็หนา 3 เซนติเมตร ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาทราบความหมายของของเสียในร่างกายของมนุษย์นะคะ ซึ่งของเสียก็คือสารที่เกิดจากกระบวนการเมตาบอลิซึมนะคะ ที่เกิดขึ้นภายในร่างกายของสิ่งมีชีวิต ของเสียที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะได้แก่น้ำคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ยูเรียนะคะ นอกจากนี้สารที่มีประโยชน์แต่ว่ามีปริมาณมากเกินไปร่างกายเราก็จะมีการกำจัดออกเหมือนกันนะคะ โดยที่กระบวนการเมตาบอลิซึมนะคะ ก็จะหมายถึงกระบวนการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงทางชีวเคมีนะคะ ที่เกิดขึ้นภายในร่างกายของสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ สำหรับหน่วยไตนะคะ จะประกอบไปด้วยท่อที่ขดไปขดมานะคะ ก็จะมีปลายข้างหนึ่งตันนะคะ เราก็จะเรียกว่าโบแมนแคปซูลนะคะ ซึ่งมีลักษณะเป็นแอ่งนะคะ คล้ายกับถ้วยนะคะ ภายในแอ่งจะมีกลุ่มเส้นเลือดฝอยนะคะ พันกันอยู่เป็นกระจุกค่ะ เราจะเรียกว่าเกอร์โมรูลัสนะคะ ซึ่งจะทำหน้าที่กรองของเสียออกจากเลือดนั่นเองค่ะ จากภาพนะคะก็จะเป็นอวัยวะในการกำจัดของเสียออกทางไตนะคะ สำหรับโครงสร้างของไตนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราผ่าไตตามความยาวนะคะ จะพบว่าไตเนี่ยจะประกอบด้วยเนื้อเยื่อ2ชั้นนะคะ ก็คือ ชั้นแรกนะคะ ก็จะเป็นเปลือกไตชั้นนอก เราเรียกว่าคอร์เทกซ์ค่ะ แล้วก็อีกชั้นหนึ่งนะคะ เราก็จะเรียกว่าเปลือกไตชั้นในนะคะ เราก็จะเรียกว่าเมดูลา จากแผนภาพนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับขั้นตอนการกรองเลือดที่ไตนะคะ รักษาสุขภาพกันนะคะ พบกับครูนาริโกะในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ